คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านขายเครื่องประดับเงินของคุณเนลนะคะ ซึ่งมีเครื่องประดับสวยๆมากเลยทีเดียว แล้วคนขายก็บอกว่ามีความสุขมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเรายังมีข้อมูลดีๆมาฝากเยอะเลยสำหรับอาชีพนี้นะคะ ติดตามชมกันค่ะ
อาชีพขายเครื่องประดับเงินต้องรู้ถึงว่าค่าของเงินนั้นมีราคาขึ้นอยู่ตลอดเวลา โดยใช้มาตรฐานเดียวกับทอง โดยเงินหนักหนึ่งบาทจะมีมูลค่าเท่ากับเจ็ดสิบบาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลวดลายความยากง่ายในการผลิตด้วย ดังนั้นผู้ขายต้องมีความสนใจในมาตรฐานของเงินโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในการสั่งเครื่องประดับมาขายนั้นนะคะ ก็จะต้องมีเงินลงทุนประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปละค่ะ โดยสามารถสั่งซื้อจากโรงงานผลิตได้โดยตรง หรือตามร้านขายเครื่องประดับเงินก็ได้
เอ่อลักษณะของร้านขายส่งมันก็จะเป็นยังไงล่ะ เหมือนร้านขายส่งทั่วๆไปจะมีทุกอย่างเลยเว้ยพวกเครื่องเงินจะมีทั้งแบบผลิตมาจากงานฝีมือจากทางโรงงาน จากงานดีไซน์ที่แบบเก๋ๆใหม่ๆขึ้นมาด้วย เวลาไปเลือกเราก็เลือกไอ้ที่ไอ้ที่เราชอบมากที่สุด แต่ก็บางสิ่งบางอย่างก็เลือกเอาใจลูกค้าด้วย
หรือถ้าคุณมีไอเดียทางศิลปะ สามารถออกแบบเครื่องประดับได้เอง โดยส่งแบบให้โรงงานหรือแหล่งผลิตทำ แต่อาจจะเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ก็เป็นค่าทำบล็อกขึ้นมาใหม่นั่นเองล่ะค่ะ
การออกแบบในเบื้องต้นนี่เราจะยึดสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว แล้วก็ เอา เอาลักษณะ งานที่ลูกค้าชอบ แล้วก็ที่เราคิดว่ามันสวยเข้าไปผสมกลมกลืนกับแบบที่เขาทำ
เมื่อได้สินค้ามาเนี่ยคุณสามารถตั้งราคาโดยบวกกำไรตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาทุนนะคะ และคุณควรมีความจริงใจกับลูกค้านะคะ ไม่ควรที่จะนำของปลอมหรือของเกรดต่ำไปขายในราคาที่สูงเกินไป
คุณผู้ชมคะใครที่รักเครื่องประดับเงินก็ต้องรู้จักการดูแลรักษาด้วยนะคะ ต้องเก็บไม่ให้ถูกอากาศค่ะ เพราะว่าถ้าถูกอากาศเนี่ยก็จะดำนะคะ แต่ทีนี้สำหรับเครื่องประดับที่ดำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมีคำแนะนำดีๆจากเจ้าของร้านมาฝากนะคะสำหรับดิฉันเองตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลานั้นนะคะถ้าเป็นสร้อยสร้อยคอ ถ้าดำเนี่ยเราใช้น้ำยาล้างจานไลบอนเอฟแล้วก็ถูมือเหมือนเราล้างมือแล้วก็ถูถูไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วมันไม่ทำให้เนื้อเงิน หายไปด้วย